สวัสดีค่ะพี่ๆ ทุกคน เราเจอกันอีกแล้วนะคะ ขอฝากชื่อช่องน้องแพรด้วยนะคะ ในยูทูบ ในติ๊กต็อก มีสองติ๊กต็อกด้วยนะคะ ติดตามด้วยนะคะ ชื่อช่องน้องแพรชื่อว่า น้องแพรอยู่เชียงใหม่นะเจ้า ขอฝากพี่ๆ ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องแพรก็มากินข้าวกับแกงเผ็ดจิ๊นควายค่ะ นี่ น่ารับประทานมากค่ะ มาค่ะพี่ๆ ทุกคน มากินข้าว ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์ให้น้องแพรด้วยนะคะ พี่ๆ ทุกคน พี่ๆ ทุกคนกินข้าวหรือยังคะ มาจ้าพี่ๆ ทุกคน มากินข้าวพร้อมๆ น้องแพรกันจ้า อร่อยมากๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมากๆ ค่ะ ยั่วๆ จ้าพี่ๆ ทุกคน มากินข้าว อร่อยมากๆ ค่ะ มาจ้าทุกคน มากินข้าวตวยน้องแพรจ้าพี่ๆ ทุกคน อร่อย อร่อยมากๆ ค่ะ มาจ้าพี่ๆ ทุกคน อร่อยมากค่ะ มาจ้าพี่ๆ ทุกคน มากินข้าวตวยน้องแพรค่ะ ยั่วๆ จ้า อร่อยมากๆ เลยค่ะ อร่อยมากๆ เลยนะคะ แกงเผ็ดค่ะ แกงเผ็ดใส่จิ๊นควายค่ะ นุ่มๆ นวลๆ ค่ะพี่ๆ ทุกคน อร่อย มาจ้ะทุกคน มากินข้าว อร่อยมากๆ เลยพี่ๆ ทุกคนจ๋า อร่อยแซ่บๆ มาจ้ะทุกคน มากินข้าว อุ่นๆ ร้อนๆ เลย ทั้งแซ่บ ทั้งอุ่น อุ่น อุ่นๆ แซ่บๆ จ้ะ อร่อยมากๆ เลยค่ะ พี่ๆ ทุกคน แซ่บๆ มาจ้ะทุกคน มากินข้าว อุ่นๆ ร้อนๆ จากเตาเลยค่ะ แซ่บๆ ร้อน แซ่บๆ จ้าทุกคน อร่อย ทุกคนคะ พี่แพรขอไปกินต่อนะคะ ทุกคน ขอบ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ